เออ
เฮ้ นนนนพ่อเนี่ยนี่
พ่อได้นี่ดิบ้าจ้ะ
พ่อนี่วะจอกเบตี้ดิ
ปลาวะก็ได้
นี่มัน สมุนไพรนะเนี่ย
สมุนไพร ชอบเราเนี่ยอยู่กับปลา
ชอบนี่ดิบ้า
นี่ดิบ้าเนาะมามีมุนเนาะ
เออ
แม่โอเล่เลตับเราพูดดิ
ไหนไหมไหนไหม
เอออู้อู้ ดูมันเกาะมาเลยนะ
จะก็เถือเนาะ
อืมถือร้อนได้นี่
เออ
ระวังนะ
ดูตีน
นี่อันตรายตัว ตัวเซ็ต
ถือร้อน
แม่โอเล่เด้อดิพูด
มีตัวเดียวไหมเนี่ย
มีตัวเดียวโอ้ พูดนอนนี่โอ้ต้องระวังด้วยนะว่าตัดโดไปนี่โอ้ครึ่งหอไม่ไหวเลยนะจะบอกให้
แต่แต่ไม่ตาย
ไม่ตายไม่ตายแต่เจ็บปวด
เอ้ยครูตาขี้นี่เออ
ประมาณ
นับนับเออไปนู่นหรอพรุ บัวหรอเออ